ข้าคือหลัวเฉิง ช่างตีเหล็กระดับ5ดาว เจ้าพูดว่ามันเป็นแค่การทดสอบระดับ1ดาว เจ้าไม่คิดว่ามันโอหังเกินไปหน่อยหรอ
แล้วแต่เจ้าจะคิดยังไง ศิษย์ของข้าก็ต้องผ่านแน่นอน
ดีดี อย่าโดนตบหน้าทีหลังล่ะ ไปกันเถอะ หัวข้อวันนี้คือ การตีอาวุธพิเศษที่ผ่านมาตรฐานภายในเวลา2ชั่วยาม ศิษย์เอ๋ย ไปเถอะ
ใช้วิธีที่ข้าสอนเจ้า แสดงฝีมือให้เต็มที่ก็พอ
ข้าเข้าใจแล้ว เริ่มการทดสอบ
วิชาเพลิงลมหายใจมังกร
ท่านอาจารย์หลัว ไม่คาดคิดเลยว่าศิษย์เอกของท่านจะเชี่ยวชาญศาสตร์การหลอมระดับสูงนี้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านอาจารย์อุ๋ยชมเกินไปแล้ว ก็แค่เรียนรู้พื้นฐานของก้าวกฎแห่งการตีเหล็กเท่านั้นเอง
ก้าวกฎแห่งการตีเหล็กงั้นหรอ
อะไรนะ แม้แต่ก้าวกฎแห่งการตีเหล็กก็ไม่รู้ ยังกล้ารับศิษย์อีกหรอ
ช่วยชี้แนะทีได้ไหม
นั่นเป็นศาสตร์ลับที่เหล่าผู้ยิ่งใหญ่โบราณทิ้งไว้ โดยรวบรวมเทคนิคการตีเหล็กเป็นก้าวกฎสำคัญ เป็นคัมภีร์ที่ช่างตีเหล็กทุกคนในแดนเซียนต้องอ่าน
ไม่น่าเชื่อว่าแผ่นบันทึกที่ข้าเขียนเล่นๆเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้กลับกลายเป็นคัมภีร์หลักได้ น่าสนใจจริงๆ
หมื่นคมแห่งชีวิตล่องลอย เดี๋ยวก่อน เจ้าเด็กนั่นมันแปลกๆ เขากำลังใช้วิชาที่หายสาบสูญไปของสำนักตีเหล็ก ถ้าทำแบบนี้ต่อไป อาวุธที่หลอมออกมาต้องไม่ธรรมดาแน่ ถ้าหมอนั่นได้ที่หนึ่ง ข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน หยุด หยุดทั้งหมด ข้ามีข้อโต้แย้ง เกิดอะไรขึ้นหรอ ท่านอาจารย์หลัว คนคนนี้โกง สมควรถูกตัดสิทธิ์
ช่างกล้าหาญจริงๆ
เขากล้าทำเทคนิคแบบนี้ต่อหน้าปรมาจารย์หลัว ข้าไม่ได้โกง
กล่าวหาศิษย์ของข้าว่าโกง เจ้ามีหลักฐานหรือไม่
มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มตีเหล็กจะใช้วิชาเซียนเช่นความว่างเปล่าได้ยังไง เขาต้องใช้กลโกงแน่นอน เขาต้องใช้กลอุบายบางอย่างแน่ ปรมาจารย์หลัวพูดถูก ฉินเจิ้ง คุณสมบัติการสอบของเจ้าถูกยกเลิกแล้ว อะไรนะ
เดี๋ยวก่อน วิชาความว่างเปล่าของเขา ข้าเป็นคนสอนเอง มีปัญหาอะไรหรอ
ไร้สาระ วิชานี้สูญหายไปตั้งแต่บรรพบุรุษของสำนักตีเหล็กเสียชีวิตแล้ว ไม่มีใครใช้มันได้อีกต่อไป เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน ถึงกล้ากล่าววาจาทรงเดช
หยุดเดี๋ยวนี้ ใครกล้าลบหลู่อาจารย์ชู
ผู้อาวุโสโจ ท่านมาได้ยังไง
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ปรมาจารย์หลัวพบว่าศิษย์ของเขามีข้อสงสัยเรื่องการโกง
เป็นไปไม่ได้ อาจารย์ชู ท่านเจ้าสำนักและรองเจ้าสำนักได้ยินว่าท่านจะมา พวกเขาจึงยุติการเดินทางก่อนกำหนด และส่งข้ามาต้อนรับท่าน แล้วเรื่องที่นี่ ท่านคิดจะจัดการยังไง หลัวเฉิง ท่านอิจฉาและขัดขวางความสามารถของผู้อื่น ฉะนั้นเราจึงต้องยกเลิกคุณสมบัติช่างตีเหล็กของท่าน และขับไล่ออกจากสมาคมช่างตีเหล็ก
อะไรนะ
อุ๋ยเหอ ในฐานะผู้คุมสอบ ท่านไม่แยกแยะความถูกผิดได้ เราจึงขอยกเลิกเงินเดือนของท่านเป็นเวลา1 ปี
ผู้อาวุโสโจ ข้าก็ถูกหลอกเหมือนกัน
หุบปาก อาจารย์ชู เชิญทางนี้ ฉินเจิ้ง เจ้าก็มาด้วย
ขอรับ
เหตุใดผู้นำต้องการพบข้าอย่างกระทันหัน ผู้นำสมาคมระดับสูงได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับท่าน และรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประมุขสือ ท่านรู้สึกเคารพท่านอย่างมาก เจ้ากำลังพูดถึงฉีอูเหลียงใช่ไหม ท่านรู้จักประธานของพวกเราหรอ แค่เคยได้ยินชื่อเท่านั้น ประธานสมาคมช่างตีเหล็ก ฉีอูเหลียง รองประธานสมาคมช่างตีเหล็ก กู่ซี
จู่ๆชูยี่ก็ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วโจเฉียนก็ยกย่องเขาราวกับเทพเจ้า ตกลงมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ถ้าเขาไม่มีฝีมือจริงๆ คงไม่มีทางช่วยพวกเราคว้าแชมป์จากงานประชุมช่างตีเหล็กครั้งก่อนแน่ ฮึ ข้ายังไม่ค่อยเชื่อนะ
พวกเรามาถึงแล้ว คฤหาสน์ของประธานอยู่ข้างหน้านี่เอง
มาแล้ว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ